โอเคครับก็วันนี้นะฮัลโหลสวัสดีครับผมมากับรายการ THE WIN TV เกียรติแก้วครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยว วันนี้มาเล่น BEDWAR นั่นเองนะครับ เน็ตโคตรกากเลยตอนนี้ คือ โอเค เน็ตก็อาจจะกากกว่าชาวบ้าน กดกดกดโอ้ยมันกดไม่ได้ครับ ต้องเป็น วี ไอ พี เท่านั้นเลย อย่างนี้ก็ได้ล่ะ เดี๋ยว นั่นอะไรล่ะ โอ้อะไรนั่นนี่โอ้ตุดเอา โอเค ถ้าเกิดมีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะ เอ๊ะ นะครับดูอันนี้ครับมัน ติดนะ เมื่อก่อนตรงนี้ติดนะ เอาเอาเอาติดเลย อืม อ๋อโอเคครับ ก็ลองนะครับ อืมอืมใครวะเนี่ย นะ คนเข้าเยอะเลยอะ เออ มีคำถามหนึ่งนะ ใครรู้ก็ช่วยตอบด้วย ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงตั้ง ชื่อ G U E S T แล้วก็ตามด้วยหมายเลขมั่วๆ ทำไมต้องตั้งด้วย กูเลยลองลองตั้งตามก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เอาจริงๆนะครับ <laughs> ลองตั้งตาม โอเค นะครับ โอ้โห
All right, listen to this.
นะครับ
Everyone listen up.
เดี๋ยวนะ
Affirmative. Roger that.
เอ
Can you estimate the size of the force we're dealing with here?
อ คือว่า อันนี้มัน หน้าตัวเฮียอะไรไม่รู้นะ
I'd say about thirty. Affirmative.
โอ้ช่างไม่เหอะนะครับ
Array attached to
โอเค ไป
stand
ไปไปปกป้องตุ้ย
How do we know he's not working for him?
ปกป้องเตียงเลยนะ
I'll guarantee Chief
เออกูไม่มีนี่วะ
He's a good guy.
เน็ตกูกาเกิน
Connect
ไอ้เหี้
Don't tell him anything about our response.
ยนะครับ โอเค มีเสียงรบกวนก็ขออภัยนะ โอ เค
Chief Ryback, Captain Garza.
โอเคไม่รู้เสียงดังเบาเสียงเบาเปล่านะ โอเค ครับก็นะแบบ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 
Just continue to feed us on-site intel.
ไม่ใช่ แล้ว
Nick, this man may be crazy, but he's a professional. He manufactured some kind of a radar system off of the Tomahawks. Believe it or not,
And the birds involved? Admiral, that means I can help.
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเฮียเราบอกกลัวเราบอกกลัว
Uh, Chief Ryback, this is uh, Admiral Bates speaking. Sir.
โอ้เหล็กเหล็กเหล็ก
I want you to coordinate your efforts with us.
โอ้ลื่นลื่น
You understand that? And I want you to keep cool.
อะจุ๊บ ชแวบอะไรแวบอะไรแวบ
Yes,
เอาเฮ้ยเฮ้ยเลยเลยเลย เฮ้ยชแวบ
Get back to us in half an hour.
ลายแวบ ลายแวบ
Roger.
ลายแวบ เอ้ยเอ้ยเออแหลกแหลก ชึบ
Yeah,
ชแวบลายแวบชแวบลายแวบ ต่อเข้าไป เฮ้ยใครวะนะ
He had an extremely distinguished career until Panama, when most of his SEAL team was killed with his poor intelligence.
เดี๋ยวกูทำ ทาง ทำทางกันก่อน มือถือแม่ง ร้อนมา
Ryback's a wuss. He's the best there is. When he got back from Panama, he punched out his officer in charge.
Yeah, Madams aboard Missouri as his personal cook so he could finish out his job.
ใช่ไหม ใช่ไหม โอ้ยมือถือมันแหลกๆนิดนึงอะ
Hold it, hold it. Just hold it. What if this Toad Zwieback, or whatever the hell his name is, what if he's right?
โอ เคครับถ้าเกิดภาพไม่ได้ก็ขออภัยด้วยนะครับ
And the missiles were offloaded before the SEAL team gets
รู้สึกว่ามันมาแล้วว่ะ เฮ้ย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 
There's no way
เฮ้ยยู
scramble.
ยูยูเฮ้ยยูเพื่อนเพื่อนเร็วๆไอ้แสบใครวะเนี่ยกูมองไม่เห็นไงเวนเอ้ยตีกูไปแล้วครั้งหนึ่งเกือบตกเลยแสบโอเคนะครับโอ้โหหลอดเลือดกูนะครับ เพื่อนไม่ช่วยเลยเพราะเพื่อนมองไม่เห็นมั้งโอเค อาหารครับปึ๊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 บอาหารก็พอละเอากดกดอืมวางไว้กินโอเคโอ้ยอะไรแหลกๆโอ้ยเหล็กเหล็กเหล็กโดแม่งก่อนเลยเพื่อนมองเห็นไหมน่ะเอ้ยเดินตกเกือบเดินตกเลยทีเดียวเอาเอาหายเฮ้ยสีส้มมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือถือมันร้อนว่ะโอเคกูกลับด้านมือถือดีกว่านะโอเคเย็นขึ้นไปเยอะเลยกลับด้านมือถือมันไม่ได้ดีกว่าลืมไปโอเคกูถ่ายด้านนี้กูจะได้ปะล่ะโอเคเดี๋ยวคนดูดูไม่ได้อีกเอาเฮ้ยโทษโทษนะครับโทษโทษเออเดี๋ยวตะกี้อ่าโอเคไปเอาเรื่องโอ้ยอือหือโอ้โหกูเอาแล้วกูขึ้นยังไงวะเนี่ยเฮ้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 ยไม่แดกกูไม่แดกไม่แดกไม่ให้แดกอ่ะอีอีนี่นี่อีนี่นี่อ๋อแดกกูอีกแดกกูอีก
Hang in there, man.
เออเฮ้ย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 อืมมาเคลียร์กูเหรอมาเคลียร์กูเหรอ
Kill him if you can.
คุยหรือว่ายึดแม่ง
Keep him contained. Looks like the plan worked. We got Pablo.
คุยต้องตา
Good.
ย
Drop the anchor!
ว้ายพ่อตายสัตว์น้อยเหี้ยเหี้ยว้าว
This is where it's gonna happen.
โอ้โอ้โทษโอ้ยช่างกระแมงแล้วเนี่ย
Hello?
พอแล้วกู อยู่ที่ไหนวะ
Who in the hell is this?
โอ้
This?
This is Admiral Bates speaking.
โอ้ย
I'm trying to get a
โอเคสวัสดีสวัสดีครับบ๊ายบาย
back.